ครับสวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับพอดีวันนี้ไปเจอเกมน่าเล่นน่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะฮะชื่อเกมว่า Star Guardian นะฮะ อ่าเป็นเกมแอคชั่นนะครับ สาม วี เอส สาม เหมือนเป็นการป้องกันป้องกันดวงดาวของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นในส่วนของหน้าตาของตัวเกมนะครับน่ารักมากนะฮะมีร้านค้าล็อกเกอร์ต่อสู้แชทลีกลุยกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ระบบก็กำลังค้นหาอยู่นะฮะด้านบน รอสักครู่นึงนะฮะ พบแมทแล้วนะฮะ น่าสนใจนะครับเกมนี้เป็นเอ่อ ไม่เคยเล่นนะครับผมไม่เคยเล่น เกมในลักษณะนี้มาก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมก็จะ
Welcome, heroes, to the Star Guardian Arena.
อธิบายเท่าที่ผม ลองเล่นดูเมื่อสักครู่นี้อ่ะตัวเกมมี เวลาสี่นาทีนะฮะ
The battle has started. Let's put on a show.
นี่ครับการเดินป่า แล้วก็จะมี skill เอ้า สักครู่นะครับผมผม lag นะฮะ ก็สังเกตนะครับทางด้านซ้ายบนจะเป็นแผนที่นะฮะ จะมีสองฝั่ง จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็ฝั่งสี สีแดงนะครับตามภาพ
Nice!
ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่ง
Oh boy,
สีน้ำเงินนะ ฮะ
I'ma need some popcorn for the Phantom Showdown.
พอเราฆ่ามอนได้มันก็จะมีเพชรตกนะครับ แล้วจะมีการ up skill เกิดขึ้นนะฮะในป่าก็จะมีกล่องพยาบาล มีรองเท้าวิ่งเร็วมีพลัง damage นะครับแล้วแต่เราจะเจอครับพออยู่ในพออยู่ในพุ่มเราก็จะ
Intruder! Intruder detected!
เราก็จะ เอ่อล่องหนนะครับเดี๋ยวดูผมบุกไปเลยครับเราจะกระโดดไปฝั่งตรงข้ามโดยการสุ่มนะฮะไปแล้วไปฝั่งตรงข้ามเพื่ออะไรครับ
We're in! Let's wreak some havoc! All intruders are killed. All right,
ป่วนครับ มาฝั่งตรงข้ามเพื่อป่วนนะครับ
our base is in the clear.
เพราะเราจะต้องให้มอนที่เป็นสีน้ำเงินฝั่งของเราโจมตีเข้าให้เขาให้ได้นะครับ นี่ฮะ เขาไม่ทันระวังนะครับเขาไม่ทันระวังนะครับตัวนี้
One shot kill!
เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับอันนี้ player นะครับนี่
Our minions are speeding up!
player นะ ครับ เราจะมีเวลาป่วนนะครับเราจะมีเวลาป่วนเนี่ยฮะ
Second enemy down! Nice! We're unstoppable!
เราจะมีเวลาป่วนนะครับเหลืออีกสิบสี่วิ
Nice! Who's next?
กลับมาแล้วครับ นี่เป็นไงครับตัวเกม
Whoops, they're all dead!
ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้เป็นดาวนะครับเดี๋ยวนะผมแหลกนะครับขออภัยฮะ นะครับเราต้องจัดการฝั่งเนี้ยไม่ให้เขาเข้ามาในดาวของเราเหมือนกัน แล้วเขาก็ สังเกตสังเกตจอเล็กๆด้านบนนะครับตัวเหมือนคีปนะฮะเรื่องเหมือนคีปนะฮะ ก็จะเดินเข้าไปในดาวโจมตีนะครับเมื่อครบสามสิบเมื่อไหร่ก็เป็นอัน พ่ายแพ้เรานะครับ
Intruder! Intruder detected!
เวลากด skill ก็จะมี มีเหมือนเลือกสายย่อยๆไปครับเป็นเอฟเฟกต์ลดความเร็ว damage ใส่ minion อะไรครับต้องลองดูนะครับเลือกเอา
All intruders have retreated.
ไปครับ
Our base is secure.
บุกครับ
We're in. Let's wreak some havoc.
เขาไม่เห็นเรานะครับคนนี้ อันนี้เป็นท่าของเขานะครับ เหมือนเขาเข้ามาอยู่ในเนี้ย
One shot kill.
อ๋อ
Our minions are speeding up.
นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้คือดาว เปรียบเสมือนป้อมใหญ่นะครับ เนี่ย เปรียบเสมือนป้อมใหญ่ คลิปมันก็จะค่อยๆเดินเข้ามา
Second enemy down.
เนี่ย นี่ครับคลิปคลิปมันก็จะเดินเข้ามาชนดาว
Nice. We're unstoppable.
โอ้โห แหลกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เกมนี้
Nice. Who's next? Whoops, they're all dead.
ตอนผมเทสอยู่ยังไม่แหลกนะฮะ แหมเล่นปุ๊บแหลก แหลกปั๊บ
Woo! All right.
เสียอรรถรสนะฮะ
The enemies are losing points. I can taste sweet victory.
แต่เราก็ต้องกันนะครับ เราก็ต้องกันตัวที่มันจะมาบุกของเราเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เราจะไปลันลาอย่างเดียวนะฮะ
Intruder! Intruder detected!
เป็นไงครับตัวเกม แหม ถ้าไม่แหลกมันจะดีมาก แต่เมื่อกี้ผมเล่นไม่แหลกนะฮะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเช่นเคยครับ
All intruders are killed.
เอาไปลองเล่นกันดูนะฮะ
All right, our base is in the clear.
เพิ่งมียอดดาวน์โหลดกว่า สิบเค เองนะฮะ หรือประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเองนะฮะ สักครู่นะครับ
Only thirty seconds left.
อ่ะโอเคนะครับ ก็
Victory! Yeah!
นี
You are the best!
่ชนะนะครับ ชนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปดูระบบต่างๆในเกมนิดนึง ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตัวละครน่ารักนะฮะ ตัวละครน่ารัก อืม ร้านค้าไปดูร้านค้ากันเลยดีกว่าครับ ยังไม่มีนะครับ มีล็อกเกอร์ นี่ในส่วนของล็อกเกอร์นะครับ นี่ตัวละคร ตัวละครจะมีธาตุนะครับ ธาตุ นี่ธาตุก็โล่ก็ป้องกันนะฮะ โจมตีนะ support นะฮะ ตามนี้เลย ตัวละครน่ารัก ส่วนด้านขวานี่น่าเป็น skill นะครับ มีการเปลี่ยน skill ได้นะครับผม นี่เป็นโหมดการต่อสู้แชทแล้วก็ลีกนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ นี่ก็เป็นกล่องไว้เปิดนะครับ สะสมเวลาแล้วก็เปิดแลกของรางวัลนะฮะ ก็หลักๆก็จะเป็นราวๆนี้แล้วกัน อันนี้ก็มีรับรางวัล ไป เกมน่าจะยังใหม่มากนะครับ เกมน่าจะยังใหม่มากๆ แต่ผมคิดว่าเกมนี้น่าสนุก คน คนน่าจะมาโหลดเล่นกันเยอะนะฮะ อีกสักหนึ่งตานะครับ ครบแมตช์แล้ว ทีนี้จริงๆผมก็มีสามตัวละครนะครับ น่าจะ น่าจะมีทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเล่นใหม่ หวังว่าตานี้จะไม่แหลกนะฮะ อ้าวมาครับ ตาที่สองของเราจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปตัวใหญ่เกิดตรงกลางด้วยนะครับ นี่นี่เห็นไหม นี่ครับคลิปตัวใหญ่ ชิงความได้เปรียบก็จัดการเขาก่อนเลยนะครับ จะได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับ
Nice!
อ่า
Oh boy, I'm gonna need some popcorn for the Phantom Showdown.
เพชรเพื่อจะเอาไว้บุกนะครับ
Has entered the enemy's base.
ตัวนี้ใครอ่ะ อึดจังเลย
Hey, be careful! Our allies and enemy base have all fallen. It's all up to you now. Intruder! Intruder detected!
มันเขามาบุกเราอะครับตัวเนี้ย
Another intruder detected. Don't let them get away.
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ผมไม่พร้อมนะครับ
One intruder has been killed. Let's get the other one.
ตัวเกมสี่นาทีแป๊บเดียวเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ เออเขาให้ถูจอนะครับ เรียบร้อยผม
Damn, an ally is down. Their minions are speeding up.
เรียบร้อยนะ ครับ เข้ามาบุกนะฮะและเมื่อกี้ตอนจะหนีมันมีตัวแข็งนะครับ
Watch out! All intruders have retreated. Our base is secure.
ถือว่าไม่ง่ายนะฮะ ไม่ง่ายนะฮะ
Did you miss my bullets?
ผมคงต้องไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อชิงความได้เปรียบกลับมานะ
We're in.
ฮะ
Let's wreak some havoc.
เรามีเวลาอยู่ประมาณสี่สิบวิได้ โอ้ย
Oh no, we have an intruder.
ไปครับ อย่างน้อยผมขอสักหนึ่งหนึ่งคิวเหอะ จากการบุกครั้งนี้นะฮะ สิบเก้าวิ ฟีโน่เมื่อกี้มาเล่นผมเนี่ยฮะ
One shot kill! Our minions second enemy down!
โอ เคครับ
Our minions are speeding unstoppable! Woo! All right! The enemies are losing points. I can taste sweet! They only have ten points left.
กลับ ครับกลับครับนี่คือการชิงความได้เปรียบ นะฮะโอ้โห
We're halfway there.
เป็นไงครับ
They only have five points left. We almost have them. Woohoo! They are down to one point.
เกมนี้ก็สูสีมากเลยครับ
Let's finish this!
เฮ้ย หรือว่าเราแพ้แล้วแล้วครับเนี่ย อ๋อยังนะครับยังนะครับ ยิ่งเราช้าเขาก็ ยิ่งมาโจมตี
Has entered the enemy's base.
นะครับ คลิปมันก็ยิ่งเดินมาเรื่อยๆนะครับ
Only thirty seconds left.
ตอนนี้เราถอยหลังเหลืออีกสามสิบวินาที ทางฝั่งของเขาเหลืออีกประมาณ หนึ่งเขาก็จะจะแพ้เราแล้วนะฮะ ยี่สิบวิสุดท้ายนะฮะ
Our allies are all in.
ตอนนี้เพื่อนเราไปบุกกัน นะครับผม
Stay back and protect the base.
ขอกันบ้านอยู่แล้วกันนะฮะ
Damn! An ally is down.
โอ้ตื่นเต้น มาก
Their minions are speeding up.
ตายแล้วครับผมจะตายแล้ว
Watch out!
สี่วิสุดท้ายครับ
Our ally has killed another enemy.
เรียบร้อย นะครับโอ้
We got them on the ropes.
ย แอบมีความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆครับก็เอาชนะไปได้นะครับ สนุกเลยทีเดียวนะครับเกมสำหรับ Star Guardian ฮะ
Victory! We are the champion guardians!
ลองไปเล่นกันดูนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยครับสวัสดีครับ